NASA ได้ส่งยานอวกาศเข้าไปในดวงอาทิตย์โดยตรง มันคือสิ่งประดิษฐ์ของมนุษย์ที่เคลื่อนที่ได้เร็วที่สุดเท่าที่เคยมีมา และสามารถเดินทางจากฟิลาเดลเฟียไปยังวอชิงตันดีซีในเวลาเพียง 1 วินาที ภารกิจของ Parker Solar Probe คือการศึกษาพฤติกรรมอันตรายของดาวฤกษ์ของเรา นักวิทยาศาสตร์เตือนว่าพายุสุริยะขนาดใหญ่เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ และผลที่ตามมาอาจเป็นหายนะสำหรับโลกของเรา ยานอวกาศลำนี้เข้าใกล้ดวงอาทิตย์มากกว่ายานสำรวจดวงอื่นๆถึง 7 เท่า โดยยานลำนี้สามารถเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ได้สำเร็จภายในระยะเวลา 22 วินาทีนับตั้งแต่ปล่อยยานขึ้นสู่อวกาศเมื่อปี 2018 เนื่องจากดาวฤกษ์ของเรามีมวลมาก แรงโน้มถ่วงของดาวจึงมีแรงมากเหมือนกับแม่เหล็กขนาดยักษ์ ในขณะที่ยานสำรวจโคจรรอบดวงอาทิตย์ ยานจะใช้แรงโน้มถ่วงเพื่อเคลื่อนที่เร็วขึ้นเรื่อยๆ และในที่สุดก็เร่งความเร็วได้รวดเร็วขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่ยานเข้าใกล้โคโรนาของดวงอาทิตย์มากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเป็นชั้นบรรยากาศภายนอก ยานสำรวจจะต้องทนต่ออุณหภูมิที่สูงถึง 1,400 องศาเซลเซียส ซึ่งร้อนพอที่จะทำให้โลหะหลายชนิดหลอมละลายได้ ยานได้รับการปกป้องจากความร้อนและรังสีดังกล่าว ด้วยแผ่นป้องกันคาร์บอนหนา 11 เซนติเมตรทำให้เครื่องมือต่างๆภายในยานสำรวจปลอดภัยและทำงานได้ที่อุณหภูมิห้อง นักวิทยาศาสตร์ทุ่มความพยายามทั้งหมดนี้เพราะหวังว่าจะไขปริศนาใหญ่เกี่ยวกับดวงอาทิตย์ที่ทำให้พวกเขาสับสนมานานหลายยุคได้ พื้นผิวของดาวฤกษ์หลักของเราร้อนจัดมากอยู่แล้ว แต่ยิ่งเราเคลื่อนตัวออกไปใกล้โคโรนา อุณหภูมิจะพุ่งสูงขึ้นเป็นล้านองศา ซึ่งไม่สมเหตุสมผลเลย เพราะดวงอาทิตย์อยู่ห่างจากเรามากขึ้น ดังนั้นบางทีในที่สุดเราก็อาจได้คำตอบเกี่ยวกับปรากฏการณ์ความร้อนนี้ ภารกิจนี้ยังช่วยให้เราเข้าใจสิ่งที่เรียกว่าลมสุริยะด้วย ดวงอาทิตย์จะปล่อยพลังงานและอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าออกมาในอวกาศอย่างต่อเนื่อง เหมือนกับสายลมที่พัดผ่านโลกอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อลมสุริยะพัดผ่านโลก ลมสุริยะจะสามารถสร้างปรากฏการณ์แสงเหนืออันน่าทึ่งได้ ยิ่งดวงอาทิตย์มีการเคลื่อนไหวมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งสามารถมองเห็นแสงเหนือได้ไกลออกไปทางทิศใต้มากขึ้นเท่านั้น ดาวฤกษ์ของเรามีวัฏจักรธรรมชาติที่กินเวลานานประมาณ 11 ปี ความเคลื่อนไหวจะเกิดขึ้นจากต่ำไปมากและกลับไปต่ำอีกครั้ง ขณะนี้เราอยู่ในช่วงสูงสุดของดวงอาทิตย์ ซึ่งเป็นจุดสูงสุดของวัฏจักรกิจกรรม นั่นคือเหตุผลที่เราได้พบกับแสงเหนือที่สวยงามในสถานที่ที่คาดไม่ถึงมากที่สุดในปี 2024 ข้อเสียก็คือ ความเคลื่อนไหวของดวงอาทิตย์ สามารถส่งพลังงานและอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าออกมาเป็นจำนวนมาก ซึ่งอาจทำให้อุปกรณ์ต่างๆ เช่นวิทยุ ดาวเทียม และแม้แต่ GPS เสียหายได้ มันอาจเป็นอันตรายโดยเฉพาะกับนักบินอวกาศที่ไม่ได้รับความคุ้มครองเท่ากับเราบนโลก มนุษย์จะไม่รู้สึกถึงแรงบีบอัดของสนามแม่เหล็กไฟฟ้าของโลก เนื่องจากรังสีที่เพิ่มขึ้น แต่ระบบไฟฟ้ามีความอ่อนไหวต่อสิ่งนี้มาก หากเราไม่ดำเนินการอย่างรวดเร็วเมื่อเกิดเหตุการณ์ดังกล่าว พลังงานที่ไหลเข้าไปยังหม้อแปลงไฟฟ้าทั่วโลกจะหยุดชะงัก และทำให้พื้นที่ขนาดใหญ่ไม่มีไฟฟ้าใช้ หากเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงพายุเฮอริเคนหรือพายุทอร์นาโด ซึ่งการสื่อสารมีความสำคัญอย่างยิ่ง อาจทำให้หน่วยบริการฉุกเฉินสื่อสารและช่วยชีวิตผู้คนได้ยากขึ้นมาก นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมการเรียนรู้ที่จะทำนายสภาพอากาศในอวกาศจึงมีความสำคัญมาก การเรียนรู้ที่จะทำนายสภาพอากาศในอวกาศนั้นค่อนข้างซับซ้อน เนื่องจากไม่เหมือนกับภัยพิบัติส่วนใหญ่ เช่นแผ่นดินไหว น้ำท่วม หรือภูเขาไฟระเบิด พายุสุริยะขนาดใหญ่ที่เรารู้จักนั้นเกิดขึ้นในปี 1859 และ 1921 เหตุการณ์แรกที่เรียกว่าเหตุการณ์คาริงตันนั้นรุนแรงมากจนทำให้เกิดประกายไฟจากสายโทรเลข แสงเหนือสามารถมองเห็นได้ไกลถึงบริเวณใกล้เส้นศูนย์สูตร นักวิทยาศาสตร์ในสมัยนั้นใช้กระดาษชนิดพิเศษที่ตอบสนองต่อแสงเพื่อบันทึกความเคลื่อนไหวของดวงอาทิตย์ ระหว่างเหตุการณ์คาริงตัน การอ่านค่าจากดวงอาทิตย์นั้นหลุดเกินออกไปจากหน้ากระดาษแบบของจริงเลย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมันก็รุนแรงมากจนเราเองก็ยังไม่เข้าใจดีนัก ต่อมาก็มีพายุฝนฟ้าคะนองที่นิวยอร์กในปี 1921 พายุลูกนี้รุนแรงพอที่จะทำลายระบบโทรเลขทั่วทั้งสหรัฐอเมริกา ยุโรป และซีกโลกใต้ พายุลูกนี้ทำให้การส่งสัญญาณวิทยุดีขึ้นเล็กน้อย ทำให้สัญญาณสามารถเดินทางได้ไกลกว่าปกติ แต่เมื่อก่อนนั้นไม่มีวิทยุมากขนาดนี้ ดังนั้นจึงไม่ค่อยมีประโยชน์มากนัก ปัญหาใหญ่กว่าคือระบบไฟฟ้าในสหรัฐ ซึ่งได้รับความเสียหายอย่างหนัก ย้อนกลับไปในปี 1859 และ 1921 ผู้คนไม่ได้พึ่งพาเทคโนโลยีมากเท่าในปัจจุบัน หากเกิดพายุแบบนั้นขึ้นในปัจจุบัน ผลที่ตามมาอาจเลวร้ายยิ่งกว่านี้มาก นักวิทยาศาสตร์จากนิวซีแลนด์ที่ศึกษาสภาพอากาศในอวกาศกำลังทำงานเกี่ยวกับการจำลองเพื่อพยายามป้องกันไม่ให้เกิดภัยพิบัติ พวกเขาบอกว่าทางเลือกที่เป็นไปได้อย่างหนึ่งในการทำเช่นนี้ คือการศึกษาดวงอาทิตย์ดวงอื่นๆที่คล้ายกับของเราในที่อื่นๆในอวกาศ หากเราได้รับข้อมูลจากดวงดาวนับพันดวง ไม่ใช่แค่ดวงเดียว ภาพสำหรับการวิเคราะห์ก็จะสมบูรณ์ยิ่งขึ้น จนถึงขณะนี้นักวิทยาศาสตร์ได้เปิดตัวหรือมีแผนที่จะเปิดตัวภารกิจอื่นๆอีกหลายภารกิจ นอกเหนือจาก Parker Solar Probe ในขณะเดียวกัน NASA กำลังดำเนินการในภารกิจอื่น นั่นคือการปล่อยยาน Endurance ซึ่งเป็นหุ่นยนต์บนดวงจันทร์ที่มีประสิทธิภาพสูง ภารกิจหลักของยานคือการรวบรวมตัวอย่างจากสถานที่สำคัญบนดวงจันทร์ ซึ่งต่อมานักบินอวกาศจากโครงการ Artemis จะเก็บตัวอย่างเหล่านี้ไป ตัวอย่างเหล่านี้กระจายอยู่ในแอ่งตกกระทบที่ใหญ่ที่สุดบนดวงจันทร์ ซึ่งห่างกันหลายร้อยไมล์ ในการทำเช่นนั้น Endurance จะต้องก้าวหน้ากว่า Perseverance ซึ่งเป็นยานสำรวจล้ำสมัยที่สุดของ NASA ในปัจจุบันมาก Endurance จะเคลื่อนที่ได้ไกลขึ้นประมาณ100เท่า เร็วขึ้น10เท่า และเก็บตัวอย่างได้มากกว่าประมาณ200เท่า Endurance จะเป็นยานสำรวจดาวเคราะห์ลำแรกที่ขับเคลื่อนในเวลากลางคืน และเนื่องจากยานจะอยู่บนด้านไกลของดวงจันทร์ซึ่งมีการสื่อสารกับโลกและข้อมูลพื้นผิวอย่างจำกัด ยานจึงต้องขับเคลื่อนโดยอัตโนมัติระหว่างตำแหน่งตัวอย่าง และตัดสินใจเองในสภาวะที่ยากลำบาก เมื่อยานไปถึงจุดหมายปลายทางแล้ว ยานจะเปลี่ยนไปใช้วิธีการดั้งเดิมมากขึ้นในการทำงาน นักวิทยาศาสตร์ที่อยู่บนโลกจะเข้ามามีส่วนร่วมโดยตรง โดยจะคอยแนะนำยานสำรวจสถานที่ต่างๆ และเก็บตัวอย่าง ทีมงานบนโลกจะคอยจับตาดูว่ายานสำรวจทำงานได้อย่างไร โดยการตรวจสอบข้อมูลทางไกล ซึ่งเป็นข้อมูลที่ยานส่งกลับมา เช่นสถิติสุขภาพของยาน หากพวกเขาพบสัญญาณใดๆที่บ่งบอกว่าชิ้นส่วนไหนสึกหรอ หรือมีบางอย่างทำงานผิดปกติ พวกเขาจะปรับเปลี่ยนแผนเพื่อให้ทุกอย่างดำเนินไปได้อย่างราบรื่น ทั้งนี้จะต้องใช้เงินจำนวนมหาศาล อาจจะมากกว่าภารกิจไวเปอร์ไปยังดวงจันทร์ที่ถูกยกเลิกไป หลังจากที่ NASA ใช้เงินไปประมาณ 15,185 ล้านบาท ในขณะที่ยาน Endurance อยู่ในขั้นตอนการวางแผน ยาน Blue Ghost Lunar Lander ก็กำลังมุ่งหน้าไปยังดวงจันทร์แล้ว ภารกิจหลักของยานคือการวิจัย โดยยานจะใช้เวลา 25 วันในวงโคจรของโลกเพื่อวัดค่าต่างๆ แล้วรอเวลาที่เหมาะสมในการส่งตัวไปยังดวงจันทร์ หลังจากผ่านไป 4 วัน ยาน Blue Ghost จะอยู่ในวงโคจรของดวงจันทร์อีก 16 วัน เพื่อรวบรวมข้อมูลเพิ่มเติม จากนั้นยานจะลงไปยังแอ่งน้ำที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งบนดวงจันทร์ และใช้เวลาอยู่ที่นั่น 1 วัน โดยจะวัดข้อมูลความร้อนใต้ผิวดิน ระดับรังสี และข้อมูลสำคัญอื่นๆ เมื่อสิ้นสุดภารกิจ Blue Ghost จะถ่ายภาพพระอาทิตย์ตกเหนือดวงจันทร์เป็นครั้งสุดท้าย ยานไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อกลับมายังโลกของเรา ดังนั้นเมื่อถึงเวลากลางคืน ยานจะทำการทำงานครั้งสุดท้าย และหยุดทำงานไปตลอดกาล NASA เลือกทีมวิศวกรอวกาศจากมหาวิทยาลัยฟลอริดาเพื่อทำงานในโครงการอวกาศเชิงนวัตกรรมอีกโครงการหนึ่งที่มีชื่อว่า Gratis โครงการนี้จะมีค่าใช้จ่าย 400 ล้านบาท และมีเป้าหมายเพื่อปรับปรุงวิธีการติดตามการเปลี่ยนแปลงของแผ่นเปลือกโลก และมหาสมุทรบนโลกจากอวกาศ ยานดังกล่าวจะใช้เซ็นเซอร์ล้ำสมัยที่สามารถวัดการเปลี่ยนแปลงแรงโน้มถ่วงได้แม้เพียงเล็กน้อย ข้อมูลที่ได้รับจะช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ติดตามภัยแล้ง ประเมินแหล่งน้ำใต้ดิน และเข้าใจการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำทะเลได้ดีขึ้น โดยคาดว่าจะส่งยานขึ้นสู่อวกาศได้ประมาณปี 2027 โดยใช้จรวด SpaceX Falcon 9